แล้วไม่ใช่พอไม่เล้งเฉพาะพวกเรา ต้องช่วยกันเล้งทางจังหวัด ว่าเราไปต่อแบบนี้ไม่ได้ครับ เราจะไม่ส่งสังคมการเมืองแบบนี้ไปให้คนรุ่นต่อๆไปครับ กลองที่ไล่ซอดอันไหนมั้งครับ ของทีมช่วยกวาดไปเล่ข้างหลังนะครับ นี่คือคนรุ่นต่อไปที่จะหลับสังคมการเมืองแบบนี้ไปให้พวกเขาครับ พวกผม กับน้องๆที่คิดก่อการกระตกลงเป็นฉันทามติว่าเราจะทำแบบนี้ครับ มันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆครับ เรามีทางเลือกช่องคอ สยบยอมแบบตัวท่านเท่า กับลุกขึ้นสู้อย่างมีเกียรติเราเลือกที่จะลุกขึ้นสู้อย่างมีเกียรติครับ แล้วเล้งไว้ตรงนี้เลยเป็นสัญญาว่าเราจะไม่ทะเลาะกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ เราจะช่วยกัน เพื่อโทษลากโทษโคนวัฒนธรรมการเมืองเก่าทั้งหมดเลยออกมากองกับพื้นแล้วให้พี่น้องได้เห็นกันในชัดครับ เราไม่ได้ทะเลาะกับตัวบุคคล ไม่ได้โกรธเรื่องใครเป็นการส่วนตัวครับ แต่ วัฒนธรรมการเมืองแบบนี้ เราไม่เอา แล้วเราก็ไม่พร้อม ที่จะเป็นตาบาปรับการเมืองแบบนี้รับวัฒนธรรมการเมืองแบบนี้ส่งต่อไปให้คนรุ่นต่อไปครับ เราจึงบอกว่าวันนี้หน้าที่ของพวกเรา ทำถูกวิธีทางให้คนสงขลารับรู้พร้อมกันแล้วยืนยันกับพวกเราว่าบ้านเรามีปัญหาครับ ตลอด15 วันที่ผ่านมา พยายามบอกแนวคิดแบบนี้กับทุกคน ผมเข้าใจนะครับ ได้คนยังไม่พร้อม ที่จะแสดงตัว ว่ายืนข้างกับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ปลือกับเวลายังมีแต่ เลือกเสียให้ถูก ถ้าเห็นด้วยกับวัฒนธรรมการเมืองเก่าพร้อมหลับปัญหาคอร์รัปชันอยู่กันแบบนี้ก็ได้เลือกข้างนู้นเลยครับ ไม่โกรธไม่หวาอะไรเลยถ้า คิดว่าวัฒนธรรมการเมืองเก่ามันมีปัญหา การทุจริตคอร์รัปชันมีปัญหาการใช้ทรัพยากรสำหรับ บุคคลตระกูลใดตระกูลหนึ่งสู้เอาทรัพยากรจังหวัดสงขลาไปไหวกับตัวเองเป็นปัญหาเลือกยืนข้างโม่เรามาเลยครับ แล้วหน้าที่มีเท่านี้จริงๆครับ แล้วขอสื่อสาร ผมจบแล้วนะเหลือเวลาไม่กี่นาทีขอบคุณครับคุณชูไป หนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งที่อยากสื่อสาร คือพวกเรา ในฐานะผู้ก่อการกัน การยึดมั่นในแนวทางยากครับ หลังจากกิจกรรมวันนี้ออกไปแล้วจะมีแรงเสียดทานสำหรับทุกคน ขอให้ยึดมั่นในแนวทาง ปฏิญญาเหล่านี้ที่เขียนกันไว้จะรวมกันท่อนลากท่อนโคนจะปกป้องความฝันจะเป็นศัตรูกับบุคคลที่สุจริตจะไม่มีความหมายเลยถ้าเราไม่แน่วแน่ในแนวทาง กลุ่มบุคคลที่สองครับ สำหรับคนที่คิดว่าพวกเราเป็นฝ่ายตรงข้าม คิดเอิญนะครับ ยอมรับความจริงกันได้ไหมครับว่าบ้านเรามีปัญหา
ขยะ ที่อยู่บนโต๊ะ อยู่ใต้โต๊ะ ที่เกลื่อนบ้านแล้วช่วยกันทำความสะอาดบ้านนี้ด้วยสองมือของเราขอต้อนรับเข้าสู่อบจ.สงขลาค่ะ
ผมไม่เคยโกง
มึงมันโกง ทุกคนรู้ว่ามึงโกง คนอย่างมึงพูดกูว่าบ้าแล้ว คนที่เชื่อมึงพูดบ้ากว่าอีก
ผมไม่เคยโกง
บ้ามันโกง
ผมไม่เคยโกง ผมไม่เคยโกง
นี่คืออะไร
ผมไม่เคยโกง
ไฟถนน 15% คืออะไร
ติดได้ทั่วทุกพื้นที่แต่ผมไม่เคยโกง
นวัตกรรม 30% เนี่ยมันเป็นยังไง
ของมาใหม่ที่ไหนๆก็ต้องการผมไม่เคยโกง
และยางมะตอย 20% เนี่ยที่ไหน
หาได้ทั่วไปแต่ไม่มีที่นี่ผมไม่เคยโกง
ตรวจรับไม่ครบ 100% เนี่ยเป็นยังไง
เอาหินมาสองรถแต่ตรวจรับสี่รถผมไม่เคยโกง
ปล่อยลูกกุ้ง 50% เนี่ยแบบไหน
ผมไม่เคยโกง
แล้วอุปกรณ์สำนักงาน
ผมไม่เคยโกง
กล้อง CCTV 15% เนี่ยยังไง
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนแต่ผมไม่เคยโกง ผมไม่เคยโกง
แล้วเงินใต้โต๊ะเนี่ยคืออะไร
เงินอะไรอ่ะ ผมไม่เคยโกง
นี่คือเงินใต้โต๊ะนี้ยังไง
ผมไม่เคยโกง
คนฟังพวกนี้แหละเชื่อ บ้าว่าเลย ผมไม่เคยโกง
เย็ดแม่มกูว่าคนแล้วมันบ้าแล้วแต่คนคว้ากันถ้า เชื่อเลยว่าบ้าแล้ว
ผมไม่เคยโกง
และ
ผมไม่เคยโกง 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 ผมไม่เคยโกง
กำลังแชร์ออกไปให้ทุกคนได้มองเห็นมิติใหม่ของอบจสีขาว ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอบคุณมาก
อยู่ใกล้ๆใช่ไหมเรามีนายกอบจมา5 คนตั้งแต่มีอบจมาเนี่ย เราก็มีวาทกรรมอยู่ตลอดเลยว่าคนที่เราเลือกเนี่ยเป็นคนดี และเป็นเอาจากไหน มาจากสินบน มาจากทุจริตมาจากคอร์รัปชันเราโดนสอนให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่ แต่สิ่งที่
ช่วยกันนะเรามีผมมาเอาละ
ไปใส่เท่าเดิม เอาตรงนี้ไปทำถนน เอาตรงนี้ไปพัฒนาคน สิ่งสำคัญเมื่อเราอิ่มเต็มความต้องการเนี่ยกาแฟก็แค่แก้วละ50 บาท